สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสองเหรอ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมมาดูสูบสระครับสับสานี้พันเจ็ดเนาะเมื่อคืนนอนเฝ้าทั้งคืน พี่เขาก็จะมานอนเฝ้าสูบเสร็จแต่คืนกลางคืนตอนตอนเช้าก็รีบเก็บกัน ประมาณนี้เนาะต้องทำงานแต่เช้า มืออาชีพเขาต้องตื่นแต่เช้านอนเฝ้า อ่า สระนี้ก็เสมอตัวผมพี่ก็บอกเสมอตัว ได้แต่ปลาเล็กครับผมปลาเล็ก ปลาเล็กเนาะปลาเล็กปลากระดีครับกระปีมีปลาสลิดตัวน้อยตัวไม่ใหญ่สระนี้ตัวไม่ใหญ่ฮะปลาสลิด นี่ปลาสลิดนะครับผมปลาสลิดตัวไม่ใหญ่เนาะ สระนี้เสมอตัวมาดูดิดูดิ ดูดิดูดิวับ โอ้ไปแล้วบอกเหมาบอกเหมาเหรอ พี่เขามาเอาปลา
เอาสองกิโลจะได้ไฟ
ไหนพี่เอาปลานาอู้ปลาช่อนใหญ่อะเนี่ยช่อนใหญ่
ได้เอาไปให้ยาย ช่างรวมกัน
พี่พี่เขามาเหมาเนาะมาเหมาขอบสระ วับอยู่นั่นเราพออยู่นั่นแล้วผม มาเอาออเดอร์ให้ผมตัวนี้ ตัวนี้น่าจะได้อยู่ประมาณโลครึ่งตัวเนี้ย โอ้โลครึ่งผมเปิ๊บ พี่เอาเหมาเลยต้มยำต้มยำ ต้มยำเลยตัวใหญ่ครับผม พี่เขามาเหมาเนาะ สูบเสร็จก็มีคนมารับซื้อเลยครับผม ปลานาปลานาหากินยาก โลร้อยยี่สิบครับเวิร์บสองตัวนี้น่าจะสามโลไม่อยู่ ตามไปดูน้องพลอย กี่กิโลมาครับ สองโลเองเหรอ <laughs> ตัวตัวละเกือบโล โล หนึ่ง เท่าไหร่ฮะห้าหกเจ็ดเนาะ โลเจ็ดใช่ไหมโล โลโลแปดอ่าโลแปดสองตัวโลแปด กำลังดีไซส์นี่กำลังดี ไปทำเมนูอะไรพี่
คะ
เอาไปทำอะไรดี
เขาเกลือ
เผาเกลือเหรอ
ไม่ว่าไปเอาตังค์ที่บ้านนะคะ
อ๋อเผาเกลือตัวตัวสีชมพูเลยครับผม เผาเกลือพี่เอาไปเผาเกลือ
ใช่
ผมก็มาหาปลาสลิดนี่แหละพอได้ ได้อยู่ตัวน้อยก็ยังกำลังดีเนี่ยอืมตัวน้อยก็เอา
เอาไม่เอา
รอเรารอปลาสลิดพลอย
เท่าไหร่ปลาโลละ
ปลาสลิดปลาสลิด
ตัวละร้อย
น้องขมัยก็จะได้ปลาสลิด
ตัวสองร้อย ตัวละร้อย
อืม ไปแล้ว มากับน้องพลอยผมให้พ่ออุ้มไหม ให้พ่ออุ้มก็อุ้มมา มันล่วงนะ แต่ตัวฝั่งนี้น่าจะน้อยกว่าฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นเขาจะได้เยอะเมื่อวานฝั่งนู้นนะผมตรงต้น ต้นยูคาฝั่งนู้นที่มองไม่เห็นนะ ตรงนี้ปลาหมอผมปลาหมอปลาสลิดก็มีอยู่ครับปลาหมอได้อยู่ ปลาสลิด ปลากระดีปลาสลิดปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอครับปลาหมอ ฟรีออเดอร์ผมได้ออเดอร์แล้วผม ออเดอร์ออเดอร์จากขอบสระเลยฮะ แต่เป็นเป็นหญ้านี่นะหญ้าหญ้าปักขาก็จะเยอะหน่อย อ่าสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาดู มาดูหมอสระสระนี้เสมอตัวผมพันเจ็ด จะได้กำไรน้อยประมาณนั้นน่ะ อ่า ก็ถือว่าได้ทำงานมีงานทำ ทำอาชีพของตัวเองประมาณนั้น สระนี้เนาะพันเจ็ดครับผมพันเจ็ดน้ำมันประมาณสามร้อยสองพันนั่นน่ะ สระนี้สองพันกำไรก็คงไม่ไม่มากครับผมสระนี้ ไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เยอะ ใช่ไม่ลงเมื่อวานวันนี้เสมอตัวเนาะ วันนี้เสมอตัว นอนเฝ้าคือทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ยสูบเสร็จเมื่อวานที่ผมมาไลฟ์ตอนตอนเย็นเนาะ ก็สูบเสร็จตั้งแต่เช้ามืดก็เก็บกันเก็บตั้งแต่หกโมงเช้าแหละมาไม่ทัน ก็จะมาดูบรรยากาศประมาณนี้แหละ เพราะตรงนี้มันหญ้ามันหญ้านี้ลงไม่ได้ เสมอตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่น้อยไม่เหมือนตัวนู้นฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นใหญ่เยอะมาก สองสระนั้นเยอะอยู่สัก
วันสองสามสองคน
บรรยากาศร่องรอยอารยธรรม ปลาเล็กปลาน้อยปลากระดี่มันขึ้นมาตามท่อ มันขึ้นมาตามท่อ นะครับ ไปสูบใส่นาเนาะ ก็จะมีคนมาเหมาฮะมาเหมา มีพี่ๆมาเหมาเนาะมาเหมาเห็นอยากได้ปลานาเขาก็มาเหมาเอา ก็จะมีคนมาสั่งเลยล่ะอยากได้อยู่แล้วล่ะ มากับน้องพลอยน้องพลอยลงไม่ได้มันเป็นผ้านี่เดี๋ยว มันจะปักตูด มันเป็นไอ้หญ้านี่ด้วย ตรงนี้เป็นหญ้าเนาะ อึ๊บใส่ละพี่ๆก็ใส่ละตึ๊บ เตรียมขนละเตรียมขนละ อึ๊บมา ปึ๊บนี่พี่จิบกรอบรถ รถไถนาปึ๊บ ปึ๊บมีเทคนิคนะฮะ ปึ๊บต้องใส่อย่างนี้นะปึ๊บ ใส่พ่วงรับ ว้าวว้าว ปึ๊บเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้ว เมื่อคืนพี่ก็นอนเฝ้ากัน ได้หนูไหมได้หนูไหมครับ ไม่ได้นะเมื่อคืนลมมันแรงแล้วหนาว ไม่มีแถวนี้ไม่มี ไม่ได้ ไม่ได้หนูเลยไม่ได้ปูไม่ได้กบเลย ได้แต่ปลาน้อยปลาน้อยเยอะผม นี่ปลาน้อย ปลาสลิดก็น้อยรอบนี้สลิดน้อยครับผม สลิดได้อยู่น้อยๆมีปลานิลนาเนาะปลานิลนาผมไม่ใช่ปลานิลเลี้ยงเนาะปลานิลนา รอบนี้เสมอตัวผมพันเจ็ด ที่เขามาตัดไม้ไปทำคอกวัว ก็มาเหมาปลาด้วยเนาะเห็นเขาก็มาเหมาประมาณนั้นนะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ มาเหมา มาตัดเอามายูคา เมื่อคืนเขาก็มานอนตรงนี้ครับผม ร่องรอยอารยธรรมเมื่อคืนนี้ก็จุดไฟนอนอย่างเงี้ย เออโอ้อุ่นนะพลอยเนี่ยอุ่นนะเนี่ยมีไฟด้วย มามาดูตรงไหนดี นั่งดูตรงไหนดีเขาเก็บหมดแล้วมั้ง เรามาไม่ทันเนาะถ้าเรามาแต่หกโมงเช้าก็จะเห็นอยู่ ก็เหลือปลาเล็กๆครับผม ปลาเล็ก เสร็จแล้วดึงขึ้นแล้วผมเสร็จแล้วน่าจะไปต่อที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยเขาทำงานเป็นยังไง สายนี้พันเจ็ดเสมอตัวครับผม กำไรน้อยเนาะกำไรน้อย ปลาช่อนตัวใหญ่น้อยมันได้มันได้กำไรที่ปลาช่อนนะครับผมปลาช่อน ปลาช่อนจะดูว่าถึงได้ยี่สิบตัวถึงจะคุ้มตัวใหญ่ๆนะ ดังนั้นก็เป็นกำไร ค่าแรง สระนี้ก็เสมอตัวครับผม ตัวเล็กตัวน้อยผสมกันแล้วก็เสมอตัว ได้น้อย เห็นไหมน้องพลอยเห็นไหม ได้น้อยนะรอบนี้ได้น้อยเราไม่มาแต่เช้านี่จะเห็นอยู่ เรามาสายแล้วเนาะ ต้องมาแต่แปดโมงเช้าฮะ บรรยากาศหาอยู่หากินครับอำเภอขวาวสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผมสุรินทร์ก็จะมีอย่างเงี้ยอาชีพสูบสระ จากสระนู้นมามาสระนี้ก็จะมาเหมากันผมเหมาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เหมาสระนั้นน้องพลอยเนาะพี่เขาจะเหมาสระกัน เอาออกไหมเนี่ยออกมันร้อนนะ มันร้อนนะ เหลือแต่ปลาหมอผมปลาหมอมีใครมาเก็บปลาหมอไหมเนาะ เนี่ยปลาปลาก็ยังเหลือนะผมปลาจะมีคนมาเก็บเนาะเมื่อวานฝั่งนู้นมีคนมาเก็บไหมเนาะไม่ไม่รู้เนาะ หืม ทำไมอ่ะร้อนเหรอ พลอยร้อนเหรอ สระเล็กครับสระไม่ใหญ่เนาะสระไม่ใหญ่ พันเจ็ดสระนี้พันเจ็ดโอ้ยสระนี้พันเจ็ดไม่คุ้มเลย เราจะไปดูอะไรต่อละพลอยทีนี้ เออดูปลานี่แหละอะ ปลาตัวเล็กเหลือเยอะผมปลาปลาตัวเล็ก ก็มีทวงทวิงมาสูบเอามามาเนี่ยช้อนเอาก็ได้เยอะอยู่แต่คนมาเก็บนะเดี๋ยวมีคนมาเก็บ เราจะมาดูว่ามีคนมาเก็บเขาจะเก็บได้เยอะไหม สระอย่างนี้มันไม่น่ารอดนะผมเก็บน่าจะเก็บเรียบ อ๋อ
น้องเลยค่ะ
ตัดเลยค่ะอ่ะดูดิดูเขาตัดไม้อ่ะ เนี่ยตัดไปทำคอกวัว เดี๋ยวป้าเขาตัดยังไงเนาะ ตัดต้นไหนเนาะต้นนี้แหละสวย
มันจะลงไปรถยังไง เนี่ย
ล้มทางไหนล้มทางนี้ก็ได้ป่ะเราต้องถอยก่อนตัดเลย ตัดเลยคุณป้า ไปเราต้องถอยก่อน เอ๊ะมันจะล้มไปทางไหนดูดิ มันลุ้นมันลุ้นมันลุ้น มันลุ้นกันมันลุ้นกัน ลุ้นเธอรถเขาไหม <laughs> ระวังเด้อ เดี๋ยวล้มใส่เราดิพลอย ถอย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  ถอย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 ไม้ขอนไม้ขอนไม้ลุกขยับขยับขอนไม้กัน อึ๊บอึ๊บ <laughs> อึ๊บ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 สวัสดีครับหนึ่งท่านครับผม มาดูหาสุบสุบสระครับผมพี่เขาจะมาตัดไม้ยูคาไปทำอะไรนะ ไปทำคอกวัวมาเหมาสระพี่เขามาเหมาปลาด้วยเมื่อกี้เนี่ย ได้ปลาช่อนโลแปด ได้โลแปดเนาะ โลแปดก็ร้อยสองร้อยพอดีครับผมได้ปลาช่อนตัวใหญ่ไปไปเผาเกลือ หาอยู่หากินครับบรรยากาศทุ่งนาอำเภอขวาวสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม ประมาณนี้แหละ อยู่บ้านนอกก็ทำนู่นทำนี่ครับผม ปลายังเยอะนะฮะปลาปลาตัวเล็กยังเหลือเยอะอยู่เขาจะเก็บอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ปลาน้อยๆเนาะ ตาไม่มาเก็บมั้งเมื่อวานนี้ สระนี้พันเจ็ดครับเสมอตัวครับผม พันเจ็ด ได้น้อยปึ๊บล้มแล้ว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 ปึ๊บ
เดินไปโน่นดันลงเนี่ย
เออ ลงมาเลยลงมาเลยดันมาเลย ดันมาทางนี้ อืม ครัม ยูคา ลุงไปไหนต่อเนาะนี่เราเราตามไปดูพลอย เขาจะไปสูบตรงไหนต่อเนาะเขาเขาคงหาแถวนี้ได้เขาคงไปสูบต่อผม เราก็จะไปถามว่าไปตรงไหนต่อหรือเราจะตามไปดูนะ ตามไปดูแต่นี้เรา <laughs> เราไม่ทัน <laughs> ปลาเล็กเหลือเยอะอยู่ต้องลงเก็บจะมีคนมาเก็บไหมเนาะ จะมีคนมาเก็บให้เราดูไหมเนาะ น่าจะเหลืออยู่ฮะมุดตมอยู่
เหลืออยู่จ้ะ
อืมมีใครมาเก็บไหมเนาะ <laughs> ปกติตาแกมาเดินเก็บเมื่อวานก็ไม่เห็นมา
รบกวนมันเยอะ
ฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นสองสระเมื่อวานเนี่ยวันนี้ก็สระหนึ่ง มันสู่เป็นอาชีพเลย ขยันจน เออพี่ก็ตัดไม้นะเนี่ยเก่งนะเนี่ยเป็นผู้หญิงตัดไม้ด้วยพอดูดิอืมตัดไม้ยูคาทำคอกวัว เออได้แล้ว เลี้ยงวัวเยอะไหมครับ
ไม่ได้เลี้ยงจ้ะ
ไม่ได้เลี้ยง เอาไปทำรั้วครับ
เอาไปต่อเติมบ้าน
อ๋อ
ไม้ของเจ้าของเอง
อ๋อ
ต้องซื้อ
อันนี้นาพี่บ่
ใช่ค่ะ
สาสาพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่สูบเองเนาะจ้างเขาให้เขาเหมาไป
เขาเหมาค่ะ
อืม
ตาแกเหมาทุกปี
อ๋อเจ้านี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นอาชีพเขาเนาะ
ค่ะ
เป็นอาชีพเขาเลย เดี๋ยวนั่งนั่งดูยายมามานั่งตรงนี้มา ยายตัดไม้เห็นไหม ตัดไม้ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเราตื่นสายมาเองเราไม่มาไม่ทัน <laughs> ดูได้แค่นี้แหละ <laughs> เราไลฟ์มาไลฟ์ดูยายบรรยากาศทุ่งนาอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม บรรยากาศเนาะ พี่ก็เตรียมเตรียมไปที่อื่นแล้วครับผมเตรียมไปที่อื่นเนาะปลาหมดแล้วแหละ เสมอตัว พันเจ็ด พันเจ็ด ปลาสลิดน้อย
ห้ามกลาสรา แต่มัง แต่ไงในห้ามปิ้ง
มากับน้องพลอยผม มากับน้องพลอยเดี๋ยวพี่เขาตัดไม้
ไปแล้วนะคะ
ครับได้ปลาสองตัวแล้วเจ้าของบ้านเจ้าของนา ไปแล้วเจ้าของนาไปแล้ว เจ้าของนาไหมเจ้าของนา
มามา
มามยังมามยัง
ตัวเท่ากันเลยนะเท่ากับไอ้พลอยเลย <laughs> บรรยากาศทุ่งนาครับทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผมอยู่ในร่มนะครับอยู่ในร่มเนาะน้องพลอยเนาะ ท่านตัวเท่ากันเลยร้อยขวบเจ็ดขวบเจ็ดเดือนเลยถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นพี่ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง อันนี้สุบสาผมสุบสาเสร็จแล้วแหละพี่ก็เก็บปลาเสร็จแล้วตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงเช้าเก็บชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอันนี้คือแปดโมงแล้วเสร็จแล้ว จบแล้วก็ผมมาไม่ทัน <laughs> ไม่ได้ตื่นสายหรอกทำนู่นทำนี่แล้วเราว่างแล้วก็ออกมาถ่ายทำบรรยากาศทุ่งนา เนี่ยไปแล้วพี่เตรียมของแล้วไปไหนต่อเดี๋ยวเราเราตามไปดูกัน เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม ไปดูกันบรรยากาศทุ่งนาอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับหาอยู่หากิน สูบสระเหมาสระสระนี้พันเจ็ดเสมอตัว กำไรน้อย ป<coughs> ลาปลาช่อนน้อย มันต้องได้ปลาช่อนยี่สิบตัวขึ้นถึงจะได้กำไรครับผม ประมาณนั้น เมื่อวานนี้เยอะๆเมื่อวานฝั่งนู้นได้เยอะสระใหญ่เมื่อวานเนี่ยสระนั้นสองพันกำไร ปลาเยอะปลานี้ก็เสมอตัว ไปอีกแล้วไปอัดฟางแล้วผมไปอัดฟาง อัดฟางนะฝั่งนู้นอัดฟางเนอะรถอัดฟางผมไปแล้ว เออ ไปแล้วรถอัดฟางไปแล้วเออไปแล้วไปแล้ว อัดฟางครับอัดฟางไว้วัว วัวเยอะแถวนี้เลี้ยงวัวกันเป็นรับเป็นสัน อันนี้ก็ ไม่หมดก็ลงเก็บปลากันไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับผมไปแล้วครับ ครับไปแล้วพลอย